ครับผม อยู่กับผมช่างมดนะครับ วันนี้มาแก้ไขเจ้าตัว Air Inverter นะครับของ Daikin ไม่เย็นนะครับ ตอนนี้เราทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ลองเช็คอุณหภูมิหน้าเครื่องนะครับ ก็ อยู่ที่ 12.4 องศานะครับ ก็คืออยู่ในค่าปกตินะครับ นี้ลองมาสัมภาษณ์เจ้าของห้องนะ
อ๋อช่างมดแก้ไขให้สบายใจเลยครับ เย็นสบาย
เย็นสบาย
เย็นจนหำหดนะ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 
Okay. Yeah.
ครับ
เย็นจนหำหดใช่ไหมครับ
ครับครับเย็นจนหำหด
เยี่ยมไปเลยนะครับ วันนี้เรามาแก้ไข แอร์ไม่เย็นนะครับ ที่คอนโด อยู่แถวๆอมตะนครนะครับ นี้ห้องทุกห้องก็จะมีแอร์ครับ ก็ในส่วนที่ เราจะไปแก้ไขก็จะเป็นในส่วนของห้องตรงนี้นะครับ บริเวณแอร์ตัวนี้ ส่วนจะแก้ไขยังไงนั้นนะครับ เดี๋ยว เราจะไปติดตาม รับชมในคลิปอีกทีครับ
ตัวนี้นะครับที่รีโมทก็ขึ้น Error Code นะครับเป็น U0 ก็ไปถึงหน้างานนะครับ ก็ทำการถอด cover นะครับเพื่อทำการตรวจเช็ค จะเป็น Air Inverter นะครับของ Daikin นะครับขนาด 12,000 BTU
ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างมดนะครับ วันนี้ มาทำการแก้ไขปัญหาเจ้าตัว Air Daikin ทำงานนะครับ แต่ว่า ไม่มีความเย็น ก็ตรวจสอบระบบเบื้องต้นนะครับ ปรากฏว่าในส่วนของ น้ำยา ขาดหายจากระบบนะครับ ก็แอร์ตัวนี้นะครับใช้งานมาเกือบ 9 ปีนะครับ ในส่วนของ แรงดันน้ำยานะครับ ตอนนี้ระบบรันอยู่ที่ step 2นะครับ ก็วัดน้ำยาอยู่ที่ 55 psi นะครับ แล้วก็ การกินกระแส ที่ 1 แอมป์นะครับ 1.29 แอมป์ก็ถ้าดูใน nameplate นะครับ ตัวนี้ระบุ กระแส running current นะครับ 5.6 maximum ก็จะอยู่ที่ 7.8 นะครับ ตัวนี้กระแสไม่ได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ เรารู้ว่าน้ำยามันขาดนะครับ ในส่วนของ ท่อ liquid นะครับเนี่ย มันจะเป็นน้ำแข็งครับ เดี๋ยวเราจะทำการ เติมน้ำยาเข้าไปนะครับ ก็จะมีในส่วนของ ตาชั่งนะครับ ที่เราจะมา คำนวณด้วยนะครับ ตัวนี้ใช้น้ำยา R32 นะครับ อุณหภูมิที่ แผงคอยล์ร้อนนะครับ ได้ 34 องศา ซึ่งต่ำกว่าค่าที่กำหนดครับทำให้ อากาศภายในห้องไม่เย็นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการชาร์จน้ำยาเข้าไป แล้วก็ ลองเช็คกระแสดูอีกทีนะครับตรวจสอบความเย็นว่า มันจะได้หรือเปล่านะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นตาชั่งนะครับที่เราทำการใช้ชั่งแล้วก็ชาร์จน้ำยานะครับ ในส่วนของชาร์จน้ำยาเข้าไปนะครับอยู่ที่ 410 กรัมครับ แล้วก็แรงดันก็จะอยู่ประมาณ 140 psi ครับ กระแสวัดได้นะครับ 4.45 แอมป์ครับ แล้วก็อุณหภูมิแผงคอยล์ร้อนนะครับอยู่ที่ 43 องศาเซลเซียสครับ
ครับก็หลังจากที่เราทำการชาร์จน้ำยาเข้าไปนะครับ ตรงนี้ระบบแอร์ตรงนี้ก็ สามารถใช้งานได้ปกติโดยที่ไม่ดับแล้วนะครับ ก็จะเป็น แอร์ Daikin Inverter นะครับ ขนาด 12,000 BTU นะครับ ใช้น้ำยา R32 นะครับ นี่ก็จะเป็นชุดตาชั่ง ชั่งน้ำยาแอร์นะครับ แล้วก็ชาร์จน้ำยาแอร์โดยใช้ เกจตัวนี้นะครับ ดูแรงดัน pressure นะครับ เช็คกระแสโดยใช้คลิปแอมป์นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิภายในห้องก็ อยู่ในค่ามาตรฐานนะครับ รับประกันความ เย็นหำหดแน่นอนหำหดแน่นอนหำหดแน่นอน
Okay. Yeah.
ตอนนี้ก็จะทำการ เก็บข้าวเก็บของนะครับ จะไปในหน้างานต่อไปนะครับ เป็นอาคารคอนโดมิเนียม โอเคนะครับ ในส่วนของงานบริการของช่างมดวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของท่านใดที่สนใจนะครับ ที่จะทำการ ติดตั้งแอร์ย้ายแอร์นะครับ แก้ไขระบบเช็คระบบนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ รับประกันความเย็นหำหด เหมือนเดิมนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการถ่ายทำไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ